มา สวัสดีครับอยู่กับโจนะครับอ่ะ วันนี้เรามาพูดคุยกันดีกว่านี่ หลังจากที่ เราเล่นอันนี้ไปเนาะ ตัว Legion Go ไปอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็ ค่อนข้างโอเคนะ วันนี้มันน่าจะมาอาทิตย์มาเล่าให้ฟังเนาะว่าที่เราเล่นไปอาทิตย์หนึ่งอ่ะมัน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 โอเคไหมเราชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ คือตอนที่ได้มาอาทิตย์ที่แล้วอ่ะเราก็รู้สึกว่าเออจับครั้งแรกตอนเราเราแกะกล่องแล้วก็ลองเล่นดูอ่ะมันหนักนะรู้สึกได้เลยว่ามันหนักนะครับแล้วก็ถ้าคนชอบเครื่องที่มีน้ำหนักเบาเนี่ยอันเนี้ยไม่แนะนำเลย แต่ว่าอันเนี้ยต้องต้องหาท่าที่เหมาะสมมาเวลาเล่นอ่ะอ่าของโจเองอ่ะตัวตัวตอนที่โจเล่นอ่ะโจจะเอา ศอกอ่ะ อ่ะวางอย่างนี้แล้วเล่นหรือไม่ก็ถ้าเป็นโซฟาก็จะเอาศอกอ่ะต่างหรือว่าวางตรงพุงเลยแล้วก็เล่นนะครับหรือว่าถ้าถ้า นอนคว่ำเล่นก็ได้อยู่นะ แต่ว่าเรื่องของน้ำหนักเนี่ยเนี่ยได้จริงๆมีมีน้ำหนักจริงๆนะครับแล้วก็ ส่วนของ อ่าเดี๋ยวนะเราไปหยิบอันนี้มาให้ดูก่อน เราไปสั่งซื้ออันนี้มา นี่ ตัวนี้ เอ่อมันจะเหมือน Nintendo Switch อะ เดี๋ยวนะ เอาให้ดูเพราะว่าเราซื้อตัวนี้มาสำหรับ มาต่อนี่เลย อ่า เราจะมาทำแบบเป็นจอยอะแบบนี้ แต่ว่า ลองหาดูนะถ้าผมสั่งใน Shopee นะครับเดี๋ยวทำไงนะ มันจะแบบ ขยับก็แก๊กก็แก๊กนิดนึงเราจะไม่ค่อยถนัด อย่างเงี้ยครับแล้วก็ ก็ค่อนข้าง ทำเราพอเอาไปเล่นแบบเอาไปต่อจอต่ออะไรก็เออโอเคนะแต่ถ้าใครสะดวกคิดว่า เล่นแบบนี้มันอาจจะไม่ค่อย อันนี้เท่าไหร่ก็ไปซื้อจอยดีกว่าเนาะจอย Xbox หรืออะไรอย่างเงี้ยครับเล่น น่าจะถนัดกว่าเนี่ยพอรีบๆแบบมันตอบไม่ได้ ขอลองดูดิ ไม่ได้ อ่ะไม่เป็นไรมันจะอยู่สภาพนี้กันจะจะใช้ได้นะครับแต่ผมสั่งมาจาก Shopee อ่ะก็จะเป็นแบบเหมือนจอยเล่นแบบนี้นะครับเหมือน Nintendo Switch เลยแต่ว่าก็สามารถเล่นได้เนาะอ่ะประสบการณ์อื่นแล้วกัน โอเค ทีนี้ ลองเล่นเกมของ Xbox นะครับก็ค่อนข้างโอเคอันนี้สั่นจอยสั่นนะครับแล้วก็ อ่าเป็น Xbox พี ซี Game Pass เนาะถ้าเล่นบน พี ซี นะครับก็ เล่นได้ลื่นไหลจอเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับแล้วก็เป็น สอง เค นะครับสีสันเนี่ยชอบเลยเพราะเมื่อวาน ที่โจเล่นไปเนี่ยจะเป็นของไอ้ Hi-Fi Rush เนาะ Hi-Fi Rush ที่เล่นไปแล้วก็ในในช่องก็มีแชร์ไปคลิปหนึ่งก็คือโจอะ stream บนบนเครื่องนี้เลยก็คือเอาเล่นบน พี ซี Game Pass เนาะแล้วก็ใช้ โอ บี เอส ตัวสตรีมมิ่งอะครับแล้วก็ stream ผ่านตัวนี้เลยนะครับ ระยะเวลาที่ stream เมื่อวานน่าจะเป็นอยู่ที่ห้าสิบนาทีมั้งแบตจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างแบต คือวันก่อนนะเคยเล่นเล่นเล่นแบบ Hi-Fi Rush เนี่ยเล่นเล่นไปเลยแล้วก็เปิดสุดนะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์ สอง เค แต่ไม่แน่ใจว่าเปิดอะเกมอะเล่นเท่าไหร่นะแต่ว่าตัว setting ของของเครื่องอะครับตรงตรงเนี้ย เอ่อมันขึ้นไหม ไม่ขึ้น ตัว setting ของเกมอะครับมันมันเซตเลยว่าเป็น High Performance หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อ่าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์แล้วก็ สอง เค นะครับก็เล่น สุดๆเลยอะจนแบตเหลือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เล่นไปประมาณชั่วโมงครึ่งซึ่งก็ค่อนข้างโอเคนะเห็นไปดูรีวิวอื่นอะของ อาร์ โอ จี Ally ก็ไปประมาณ ชั่วโมง นิดๆหรือว่าหรือเป็นถ้าเป็น เอ็ม เอส ไอ มั้งได้เอ๊ะอะไรได้ ชั่วโมงเดียวแล้วก็ เอ็ม เอส ไอ อะไรสักอย่างเนี่ยได้ประมาณชั่วโมงนิดๆแต่อันเนี้ยได้ชั่วโมงครึ่งสำหรับ เครื่องนี้ก็โอเคนะแต่ว่าต้องแลกด้วยน้ำหนักที่ที่ค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็จอ ก็ใหญ่พอสมควร อันนี้ก็ต้องลองลองลองไปจับถือดูถ้าใครชอบนะครับส่วนการเล่น stream stream เนี่ยก็ก็ลองทั้งสองค่ายนะครับก็คือของ PlayStation อ่า Remote Play เนาะมันจะเป็นโปรแกรมอะไรนะเดี๋ยวนะ โปรแกรมที่ที่ที่เล่นเนี่ยมันชื่อโปรแกรม เอ่อขอดูก่อนนะ อ่ะมันมันจะใช้ Remote Play ไม่ได้เพราะว่า Remote Play เนี่ยมันจะโดนจำกัดด้วยการใช้จอยของ PlayStation นะครับมันติดเรื่องจอยอะเนาะแต่ว่าก็เลยต้องหา Third Party มาเล่นนะครับ ที่ลงจะเป็น ชื่ออะไรนะเดี๋ยวขออ่านก่อน เชียกิเหรอ ไม่แน่ใจเนี่ยเป็นเชียกิ ตัวนี้ ก็ก็สามารถต่อเล่นได้ก็ลองไปหาดูในในตามตาม YouTube ว่ามันจะมีวิธี setting อยู่นะครับ แล้วก็จะมีการตั้งค่าเรา login PlayStation มีการเอา username อะไรของเราไปไปลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนผ่านตัวตัวเครื่อง PlayStation นะครับ ถึงจะเล่นได้ ทีนี้ถ้าใช้ตัวเนี้ยที่เขาเขาใช้กันก็จะสามารถใช้จอยตัวนี้ได้นะครับ แต่ว่าข้อเสียที่ที่ที่เจอที่เจอไม่รู้ว่าตัวเองไม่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 เข้าใจหรืออะไรก็คือว่าพอมันเข้าเกมแล้วมันไม่สามารถกดปุ่มไอตัว พี เอส ตรงกลางได้อะไอปุ่ม P พี เอส ที่มันจะกลับไปหน้า home อันนั้นไม่ได้ก็เลยเข้าเกมไหนต้องเล่นเกมนั้นให้จบแล้วก็ออกก็คือปิดเกมไปเลย เนาะอันนี้ที่เจอนะครับ ส่วนตัวของอ่ะเดี๋ยวนะเอา PlayStation ก่อน PlayStation จอยไม่สั่นนะครับ เนาะก็เล่นเล่นเป็นเล่นจอยได้แต่ว่าไม่สามารถ จอยมันไม่สั่นนะครับไม่สั่นไม่ไม่สั่น อ่ะตัวนี้ นี่ไง สามารถใช้ได้ PlayStation เห็นไหมครับ เนี่ยถ้าเราเปิดเครื่องเราเข้าได้แต่ว่าพอเข้าเกมปุ๊บมันออกไม่ได้ นะครับอ่ะส่วน ส่วนตัวถัดไปที่ที่ใช้ เล่นตัวนี้อ่ะปิดก่อน ตัวต่อไปที่ ที่เรา stream เล่นก็คือของ Xbox Xbox เองเนาะ อ่ะ Xbox แล้วก็ stream ได้เหมือนกันแต่ Xbox เหมือนจอยจะสั่นนะ ลองเล่นแล้ว จอยมันสั่นอยู่ นะครับ เป็น Xbox ไม่รู้ได้หรือเปล่า อันนี้ก็ stream ผ่าน Xbox ของที่ของโจเป็น Xbox Series X นะครับก็ สามารถเล่นออนไลน์ อ่า stream ออนไลน์ได้นะครับแต่ว่าเออ Xbox ดีอย่างหนึ่งว่าตอนที่เรา save เกมอย่างสมมุติว่าเกมที่มันมีทั้ง พี ซี แล้วก็ Xbox อะครับเราสามารถใช้ save ร่วมกันได้เนาะเกมก็จะเล่นต่อกันเลยอย่างโจเล่นไอ Hi-Fi Rush เนี่ย ก็เล่นต่อจากที่ที่ที่เดิมได้เลยนะครับเนี่ย stream ได้เหมือนกัน นะครับ Xbox Game Pass อันนี้ stream Xbox นะครับอันนี้มันอยู่ในวงเดียวกันนะก็ อาจจะเร็วนิดนึงนะครับ อ่ะ อีกอันนึงไฮไลท์ ก็คือ เดี๋ยวนะเราออกก่อน ออกยังไงวะ โอเค ปิดก่อน โอเค ออกละ อ่ะ อีกอันหนึ่งที่ ลงก็คือตัว นี้ เอ่อเนื่องจากว่าลองลงอของยูสุแล้วเล่นไม่ได้ ไม่รู้เป็นอะไร ไม่รู้เราเซตไม่ถูกหรือเปล่า หรือว่าตัวที่เราโหลดมาไม่อัปเดตเนาะก็เลยเล่นของ ริวจิงริวจิงอะไรสักอย่างเนี่ยตรงนี้ครับ ก็เล่นตัว Nintendo Switch ได้นะครับ ก็ลองไปดูศึกษาดูแล้วกัน เพราะว่ามันจะมีตัว emulation นะครับ เล่น ทีเนี้ยเคยลองโหลดเกมบางเกมมาเล่น แล้วก็มันก็ค้างเล่นไม่ได้ก็มี หรือว่ากระตุกก็มีนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามัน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 เกิดจากอะไรเนาะ แต่ว่าอย่างที่บอกครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เครื่องของมันเนาะ Nintendo Switch เขาเขายังไม่มีตัว Official สำหรับการเล่นเรื่องทำพวกนี้นะครับ ก็อย่ามันก็อาจจะไม่แนะนำนะครับ แต่แต่ว่าแก้ขัดนิดๆหน่อยๆได้นะครับ แล้วก็ ถ้าไปเล่น Nintendo Switch ก็ไปเล่นเครื่องของปูนินละกันนะครับ อุดหนุนเขาหน่อย เนาะอ่ะส่วนแอปอื่นๆนะครับ ก็สามารถลงได้ตรงที่ Library ตรงนี้ครับ แล้วก็เราสามารถลิงก์จากตรงนี้ได้เลย แล้วก็มีของ Emulation ที่โจลงก็คือเป็น EmuDesk นะครับ EmuDesk ตัวนี้ แต่ว่ายังไม่ได้ลอง Emu ที่มันเป็นเกมคลาสสิกเกมเลย เดี๋ยวลองไปเล่นดูนะครับอ่ะรีวิวสั้นๆ แบบนี้เลย ก็ถามว่าชอบไหม ค่อนข้างชอบนะครับ อาจจะติดเรื่องน้ำหนักนิดนึง แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ อยากจะบอกก็คือเรื่องของเสียง ถ้าเล่นจากเครื่องโดยตรงเนี่ย ซึ่งลำโพงอ่ะมันจะอยู่ด้านบนนะครับ หรือตรงนี้ตรงตรงด้านบนตรงนี้สองตัวนะครับ ทีเนี้ยเสียงอ่ะไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยดัง แล้วก็มิติไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ให้แนะนำว่าให้ใช้หูฟังดีกว่านะครับ อ่ะ เพิ่งก่อนหน้านี้เพิ่งรีวิวตัว Pulse นี้ไปนะ ก็เดี๋ยวเอาไว้เอาไว้เล่นกับเครื่องตัวนี้ เสียดาย ตัวนี้ไม่สามารถต่อแบบ dongle ได้เนาะต้องต้องแบบต้องเสียบอะไรเยอะแยะมากมาย ก็ยังดีที่มันมีบลูทูธนะครับ อ่ะสามารถต่อหูฟังบลูทูธได้นะครับ หรือว่าถ้าใครมีหูฟัง สามจุดห้า ก็มีให้ฟังนะครับ เสียบทางด้านบนตรงนี้ เนาะโอเคสำหรับรีวิวสั้นๆ พูดคุยกัน ใครซื้อมาแล้วชอบไม่ชอบตรงไหนคุยกันได้นะครับ แล้วก็ ถ้ามีแอปอันไหนแนะนำก็แนะนำโจได้นะครับ แค่นี้ สวัสดีครับ